ไปกันที่อีกหนึ่งงานนะคะ ขอเชิญประชาชนชาวจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ ไปร่วมชมชิมช็อปในงานมหกรรม SME ของดีเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ นางไพลินกันทวงศ์อุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เป็นประธานเปิดงาน มหกรรม SME ของดีเมืองเพชรบูรณ์ ภายใต้โครงการการจัดมหกรรมสินค้า SME สู่ตลาด AEC ประจำปีงบประมาณ 2561 ร่วมด้วยนางวันนีพุทธแก้ว รักษาการอุตสาหกรรมจังหวัดสงขลา และผู้ประกอบการ SME จังหวัดเพชรบูรณ์ ตามที่รัฐบาลได้กำหนดนโยบายสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้กับเศรษฐกิจภายในประเทศ โดยเฉพาะการสร้างความเข้มแข็งในส่วนภูมิภาคทั้ง 76 จังหวัด โดยบูรณาการทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชนและประชาชน เพิ่มศักยภาพเศรษฐกิจของประชาชน ดังนั้นจังหวัดเพชรบูรณ์จึงได้มีการจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้ามหกรรมสินค้า SME ของดีจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งจัดงานรวมทั้งสิ้น 5 วัน ตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 26 กุมภาพันธ์ 2561 นี้ค่ะ โดยภายในงานได้มีการจัดสรรสินค้า SME จากผู้ผลิตโดยตรง มาให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสงขลาได้เลือกซื้อ เลือกหาไปอุปโภคบริโภค และเป็นของขวัญของฝาก โดยมีสินค้าอุตสาหกรรม เกษตรแปรรูป เกษตรปลอดภัย ของใช้ของที่ระลึก สมุนไพร เสื้อผ้า เครื่องประดับ รวมถึงธุรกิจสร้างอาชีพครบวงจร และกิจกรรมนาทีทอง ประมูลเริ่มต้นเพียง 1 บาทเท่านั้นโดยจังหวัดเพชรบูรณ์เชื่อว่าชาวจังหวัดสงขลา มีศักยภาพและกำลังซื้อสูง อีกทั้งยังเป็นเมืองท่องเที่ยว และมีนักธุรกิจเดินทางเข้ามาไม่ขาดสาย จะส่งผลให้มหกรรมสินค้า SME ของดีจังหวัดเพชรบูรณ์ในครั้งนี้มีความคึกคัก นอกจากนี้ในกิจกรรมยังมีการ Knowledge Center ซึ่งเป็นการให้ความรู้แก่ผู้ที่มาเยี่ยมชมงาน ได้จับจ่ายสินค้าที่ถูกใจได้รับความรู้และความสุขความบันเทิงกลับบ้านไปอีกด้วยล่ะค่ะ มีเสียงให้สัมภาษณ์นะคะของนางไพลินกันทวงศ์อุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ให้ฟังค่ะ
จังหวัดเพชรบูรณ์โดยสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ได้กำหนดมาจัดงานมหกรรมสินค้าของ DSME จังหวัดเพชรบูรณ์ในวันนี้ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่กำหนดจัด 5 วันในวันที่ 22 ถึง 26 กุมภาพันธ์ เรามีการนำสินค้าของดีๆจังหวัดเพชรบูรณ์หลายอย่างเช่น สารพัดสารพันมะขามหวานพันสีทองพันประกายทองและก็มะขามอื่นๆรวมครั้งสินค้าเกษตรแปรรูปหลายอย่างเช่นแมคคาเดเมียซึ่งหาได้ยากไอศครีมอะโวคาโดผสมเสาวรสแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์เครื่องแต่งกายซึ่งเป็น กิจกรรมพื้นเมืองของชาว SME ในพื้นถิ่นของเพชรบูรณ์และจังหวัดใกล้เคียงมาจำหน่ายในวันนี้ค่ะ ในช่วง 5 วันนี้ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาและชาวจังหวัดใกล้เคียง มาร่วมอุดหนุนสินค้ามหกรรมของดี SME จังหวัดเพชรบูรณ์ได้ ทุกวันเราจะมีสินค้ากิจกรรมนาทีทองวันละ 2 ช่วง ซึ่งเป็นสินค้าคุณภาพดีนะคะ ช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจไทยสนับสนุน SME กันด้วยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมไปหาซื้อสินค้า SME ของดีเพชรบูรณ์กันได้นะคะ ที่ศูนย์การค้า Central Festival หาดใหญ่ชั้น 1 ค่ะ ก็ไปอุดหนุนพี่น้องชาวเพชรบูรณ์กันค่ะ